สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอยค่ะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะโตโยต้าเป็นรถที่แอร์เย็นที่สุดในบรรดารถทุกยี่ห้อนะคะอะไหล่ก็หาได้ง่ายด้วยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ มาแต่ตัวกับเอกสารเท่านั้นค่ะ ทุกอย่างฟรีหมดเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ท่วมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ และก็ไม่มีจมน้ำด้วยนะคะ รับประกันให้เลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ